ครับเมางัวกินน้ำครับ แบบบ้านๆสไตล์บ้านๆครับ สไตล์บ้านๆบรรยากาศครับ พี่น้อง งัวกินน้ำครับ นี่แม่สาวของเขาครับ สวยครับสวยแม่สาว สวยครับ เอาหัวกินน้ำครับ โอ้ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ยังแบบลูกทุ่งครับ ทุ่งนา นี่เป็น แม่สาวอีกตัวหนึ่งครับ แม่สาวของทีมงานชอชวีฟาร์มครับ มีแม่สาวอยู่สามแม่ครับ สวยครับ สวยงามครับตัวนี้ครับ สวยงามครับ มีแต่งัวงามครับ ทีมงานชอชวีฟาร์ม พื้นที่เลี้ยง โอ้ครับ สุดยอดครับ ทีมงานชอชวีฟาร์ม นี่ครับ นี่ สาวน้อยครับ สาวน้อย นี่เป็นสาวน้อยของเราครับ ของทีมงานชอชวีฟาร์มครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น หนุ่มหล่อครับ หนุ่มหล่อหล่อของทีมงานครับโอ้ยังหล่อครับนี่ ตัวนี้คีออนครับคีออน คีออนหน่อยครับตัวนี้ครับ หนุ่มหล่อครับตัวนี้หนุ่มหล่อ นี่ครับหนุ่มหล่อของทีมงานชอชวีฟาร์ม เอาหัวกินน้ำครับ ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ดูบรรยากาศ สำหรับ ท่านใดที่เฮ็ดงานออฟฟิศบ่มีเวลาบ่มีหยังก็ เข้ามารับชมได้ครับ เพื่อความบันเทิงครับอ่า เข้ามารับชมนี่ครับ ของทีมงานชอชวีฟาร์มครับ เจ๊ใหญ่ครับเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ นี่เขาก็ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ นี่ครับนุ่มรอของเขา กับบ้านๆครับ ไม่มีอย่างไรครับ บรรยากาศเวลาบ่ายหน่อยๆครับ ฮ้อนครับกำลังฮ้อนครับ นี่ก็เป็น แม่สาวของ ทีมงานอีกตัวหนึ่งครับของทีมงานมีอยู่สามแม่สาวครับ นี่ครับ เลี้ยงตามธรรมชาติครับตามนาตามหยังนี่แหละครับบ่มี ปลอดสารพิษครับ ครับแม่สาว อันนี้ก็ท้องแล้วครับ ได้น้องแล้วครับนี่ แม่สาวของเขาตอนนี้ท้องถึงสามตัวเลยครับ แม่ตัวตัวตัวใดจะออกก่อนนะ อ๋อ ส่วนตัวนี้ครับ จะออกเดือนหน้าครับ ตัวนี้ก็จะออกเดือนหน้า นี่ครับ ตัวนี้จะออกเดือนหน้าครับ นี่ครับจะออกเดือนหน้าครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้ออกเดือนหน้าครับอีกตัวนั้นก็ออกปีหน้าครับมกราครับ จะออกมกราครับตัวนี้จะออกมกราครับ
เราขับเลยสองเดือนกำลังได้เดือนเดียวที่สุด
นี่เป็นน้องเล็ก น้องเล็กของ สอยชวีฟาร์มครับ นี่เป็นน้องเล็กครับของเขามีแต่สวยๆครับ สวยๆครับ นี่ครับนี่หนุ่มหล่อครับวัยรุ่นวัยรุ่นเอ้ยครับ วัยรุ่นครับนี่ สวยครับสวย อันนี้จะถ่ายให้เบิ้งบรรยากาศนำเด้อครับนี่บรรยากาศรอบๆทุ่งนาครับ อีสานบ้านเฮาครับนี่ มันมีอย่างไรครับ นี่สวยครับ ตัวตัวตัวไหน นี่บ่ นี่แหละครับอีสานบ้านเฮา งัวไทยแท้ครับเดี๋ยวก็ ทีมงานก็จะพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ ก็ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็ กำลังหัดเฮ็ดหัดหยังครับอืมก็ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศก่อนครับ ครับมีหยังจะ แนะนำก็ แนะนำได้เลยครับนี่เบิ่งชมหน้าครับเจ๊ใหญ่ครับเจ๊ใหญ่ของเรา เจ๊ใหญ่นี่ครับ ชอชวีฟาร์มของแท้ครับ
มาพี่มาพี่
เจ๊ใหญ่ครับนี่
มาพี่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 
นี่วัยรุ่นวัยรุ่น ตัวนี้มันมักหยอกครับคุ้นครับตัวนี้ สวยครับสวยงามเลยครับเนี่ย
เอามา
ถ่ายเบิ่งครับ ก็ขอกำลังใจให้ ทีมงานชอชวีฟาร์มเลยเด้อครับก็ เฮ็ดสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบหรือ รักในการเลี้ยงงัวก็ ติชมได้ครับ ก็แนะนำเข้ามาได้ครับว่า อืมมีเทคนิคอิหยัง ก็แชร์แชร์ประสบการณ์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ ชอชวีฟาร์มครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ทีมงานชอชวีฟาร์มด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ